สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขับรถกลับกรุงเทพค่ะ ไปหาลูกชายเอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่นับสิกลับกรุงเทพไปหาลูกชายค่ะ ลูกชายอยู่กรุงเทพแปดขวบ <laughs> เพราะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นับกะมาอยู่พัทยากับแฟนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแฟนเพิ่นกะ เฮ็ดงานอยู่พัทยาก็เลยต้องกลับมาอยู่กับเพิ่น อ่าจันทร์ถึงศุกร์ ห้าลังเทื่อกะ กลับวันเสาร์ค่ะกลับเสาร์อาทิตย์ กัดแล้วแต่ค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี่คือว่านับต้องได้กลับมากรุงเทพมาหาลูกอะค่ะมาหาน้องในเนาะค่ะ กำลังกลับกรุงเทพเดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆ อ่าถนนพัทยากรุงเทพให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่ อ่าบ่ค่อยได้กลับมาเมืองไทยช่วงนี้ติดโควิดก็สิพากันยิงยาวหลายปีอยู่เนาะค่ะบ่ได้กลับมานับสิเอาภาพอ่าถนนมอเตอร์เวย์ วิว อ่าถนนให้เพื่อนๆเบิ่งช่วงนี้รถลาก็บ่ค่อยมีหรอกค่ะ เพราะว่า คนก็บ่ค่อยเดินทาง มันก็ยากลำบากหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้วแน่อิหยังแน่หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาวิว สวยๆข้างหน้าให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ วิวข้างทางค่ะเพื่อนๆ ถนนโล่งดีเลยค่ะ บ่ว่า วัน วันอ่าธรรมดาหรือวันบ่ธรรมดาก็โล่งค่ะ ช่วงนี้ บ่ค่อยมีรถอีหลีถนนโล่ง แม้แต่น้ำทะเลยัง สวยใสเลยค่ะ ช่วงนี้ อันบ่มีคนมาเนาะค่ะเนาะ ไผก็ย้านโควิดถึงย้านโควิดถึงอ่า ถึงย้านโควิดถึงอัน หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาเฮ็ดงานกันแหน่กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดแหน่อิหยังแหน่ หลายๆอย่างนี่ค่ะ วิวภูเขา รถใหญ่มันบังค่ะหม้องหนึ่งหั้นนับก็พยายามว่าสิ แล่นซ้ายไว้อยู่พอดีรถสิบล้อเขาเข้ามานี่ วิวข้างทางค่ะพี่น้อง ถนนกรุงเทพพัทยาค่ะ ภูเขา วิวสวย สวยดีเนาะค่ะเนาะ ถนนก็โล่งๆค่ะ ช่วงนี้ บ่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันธรรมดาก็โล่งค่ะ เพราะว่าก็บ่มีนักท่องเที่ยวแหน่คนไทยเรามาเที่ยวก็ย้านโควิดแหน่ย้านถูกกักตัวแหน่อิหยังแหน่มันก็หลายๆอย่างรวมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยกลายเป็นถนนโล่งแม้ตั้งแต่ทะเลก็ยังน้ำสวยใสเลยค่ะ เพราะว่ามัน อ่ คนมาเล่นน้อย คนมาเล่นน้อยเนาะค่ะเนาะ คนมาเล่นน้อย น้ำมันก็เลยสะอาดเลยสวยเลยใส ยามน้ำงามคนก็บ่กล้ามาเพราะว่าย้านโควิด แล้วก็บ่มีนักท่องเที่ยว อันยามน้ำขุ่นๆน่ะคนก็หลายเพราะว่าคนมาได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีอิหยังพอดีจักอย่างเนาะค่ะเนาะ โอ้ยขอให้ผ่านพ้นไปได้เร็วๆเนาะค่ะเนาะ ต่างคนต่างก็สิได้ทำมาหากินสิได้แบบว่า ทุกอย่างมันสิได้กลับคืนมา อันนี้ซั่วสิได้กลับคืนมาก็ บ่แม่น ง่ายเนาะค่ะเนาะต้องใช้เวลาโดนอยู่ค่ะ แฟนสิกลับไปเยี่ยมบ้านก็กลับก็สิกลับกันหมดทั้งครอบครัวเนี่ยค่ะ นับก็สิกลับไปนำไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพิ่นกลับไปบ้านอังกฤษค่ะ ก็บ่ได้ไปดอกค่ะพี่น้องบ่ได้ไปแฟนบ่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านสองปีแล้วเลาก็หงุดหงิดอยู่เลาคิดฮอดบ้านคิดฮอดแม่เลาโทรหากันซุมื้อแม่ย่าก็ โอ๊ยคิดฮอดลูกชายหลายเพิ่นก็ มีอั่น ลูกชายเดียวเนาะ มีลูกชายเดียว คิดฮอดลูกชาย คิดฮอดหลาน ลูกชายก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่หลานก็มาเรียนนำพ่ออยู่นี่ เลาก็สิเหงาคิดฮอดลูกคิดฮอดหลานเลาเนาะ เลาก็ว่า เมื่อไหร่จะได้มาเมื่อไหร่จะได้มาโทรหากันทุกมื้อค่ะ มื้อละสองสามรอบพู้นล่ะเพิ่นโทรหากัน <laughs> ก็เข้าใจเพิ่นเนาะตั้งแต่เรา อยู่บ้านเมืองเราคันแม่นเราไปไกลถิ่นเราก็ยังอั่นคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองเนาะค่ะเนาะ